โอ้โหอย่างหนักเลยครับตอนนี้ครับ ไม่รู้โดนอะไรเขาแล้วอยู่พักหนึ่งแล้วครับตัวนี้ครับ ไม่รู้อะไรนะครับ อย่านะครับอย่านะครับ สายก็ PE 0.8 ด้วยนะครับ หนักก็ไม่ได้เลยครับ สายก็เล็กด้วยครับสายหน้า20เองครับ Microjig เจองานหนักก็แล้ว เจออะไรก็แล้วเจออะไรก็แล้วจะมงหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันว่าไปยาวๆนะอีกแล้วอีกแล้วอะไรนะครับ โอ้โห ไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้วครับ ลมก็ลมส่งแรงนะ ตอนนี้โดนอะไรลงแล้วครับ โอ้โหอย่างหนักเลยครับตอนนี้ครับ ไม่รู้โดนอะไรเขาแล้วครับ เล่นมาอยู่พักหนึ่งแล้วครับตัวนี้ครับ ไม่รู้อะไรนะครับ อย่านะครับอย่านะครับ สายก็ PE 0.8 ด้วยนะครับ หนักก็ไม่ได้เลยครับ สายก็เล็กด้วยครับสายหน้า20เองครับ Microjig เจองานหนักก็แล้ว เจออะไรก็แล้วเจออะไรก็แล้ว ไม่หยุดเลยครับไม่หยุดเลยครับ ไม่หยุดเลย จะมงหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันว่าไปยาวๆนะอีกแล้วอีกแล้ว สงสัยจะรู้ตัวแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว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  ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วอะไรนะครับ โอ้โห ไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้วครับ สากใหญ่ครับท่านผู้ชมครับเห็นตัวแล้วครับ จะเอาตัวได้หรือเปล่าไม่รู้ครับแต่เห็นตัวแล้วก็เป็นสักประสากนะครับ แล้วสายก็สายช็อก20ด้วยครับ โอ้โห สายหน้าก็20ครับ เหยื่อก็ Microjig 10 กรัมครับ เจอสากใหญ่ครับ สายหน้า20สาย Microjig อยู่ไม่อยู่ดูเอาครับ โอ้ โอ้ Microjig เจอสากใหญ่ก็แล้ว งานเหนื่อยเลยครับวันนี้ PE 0.8 คันเวท30ครับ คันเวท30ตอนนี้โดนสากครับ ต้องเล่นให้หมดจริงๆครับ โอ้โห สากใหญ่เลยครับตอนนี้ เว้นอย่างเดียวอย่าให้โดนสายหน้าก็พอครับ ลุ้นครับโอ้ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับโอ้ สากใหญ่มาแล้วครับ โอ้โห น่าจะมี 3-4 โลครับ เจอปลาสาก กิน Microjig ครับ เล่นอยู่พักใหญ่เลยครับ อ้าวเหยื่อหลุดเลย เหยื่อขาดเลยครับ กุ้งเต้นไปแล้วครับ เหยื่อกุ้งเต้นไปแล้วครับ สากใหญ่ครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ สากใหญ่กิน Microjig โอ้โห เอาไงดี น่าจะมี 3-4 โลครับ เหม็นเขียวเลยครับโอ้โหขึ้น โอเคครับ เดี๋ยวขึ้นไปหมายจิกใหม่นะครับเมื่อกี้ หลังจากที่โดนปลาสากตัวนั้นมาก็โอ้โหเลยหมายมาไกลเลยครับ ต้องพาย ย้อนกลับขึ้นไปอีกครับ แล้วก็เมื่อกี้ปลาสากนะครับ เล่น กุ้งเต้นผมตัวเมื่อกี้หลุดหายไปเลยครับเหลือแต่เบ็ดจิกกลับมาครับ นี่ก็ต้องแกะห่อใหม่แล้วครับ นี่ครับ เป็นกุ้งเต้น10 กรัมนะครับ กับเบ็ด Microjig เบอร์12นะครับ NuJiggingHook ครับ เล่นน้ำลึกใช้เบ็ดคู่เลยครับ โอเคครับเดี๋ยวประกอบเบ็ดแกะห่อใหม่เลยครับ ใช้งานกันเลย ตัวเมื่อกี้ไปซะแล้ว นี่นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนใส่แบบนี้นะครับ ระดับน้ำประมาณ10 เมตรนะครับผมก็ใช้วิธี การเคาะแบบเบาๆที่หน้าดินนะครับ เคาะขึ้นมาประมาณสักเมตรหนึ่งหรือ2 เมตรเนี่ยครับพอไม่กินก็ปล่อยลงไปเหมือนเดิมครับ แล้วก็ทำแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆครับถ้ามีตัวเดี๋ยวคว้าเองครับ เคาะเบาๆจากหน้าดินขึ้นมาครับ พอไม่กินแล้วก็ปล่อยลงไปใหม่ครับ รอบนี้ไม่กัดเลยเว้ย พอตั้งกล้องเป็นหนึ่งทุกที <laughs> ตั้งกล้องแล้วไม่ค่อยจะกัด แต่พอไม่ตั้งแล้วกัดดีเหลือเกิน นั่นไงนั่นไง โดนแล้วโดนอะไรมาแล้ว สายพันธุ์ไหนเอ่ย ตัวนี้น่าจะเริ่มเข้าแนวแล้วครับ โอ้โหตุ๊กแกครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นตุ๊กแก โดน โดนโดน โอ้โหได้มา2ตัวติดๆเลยครับกุ้งเต้นครับเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปครับ นี่หมายตัวนะครับ ปลาตะโมะตะเมะตะมะตะจงอะไรเนี่ยครับ เคาะโดนเลยครับกุ้งเต้นครับ10 กรัมเหมือนเดิม ปากเหนียวมาก กองเมื่อกี้นะครับผมลอยเรือ ผ่านมานะครับ ได้คู่มันเลยครับปลาเก๋ามันครับเก๋าลื่นครับ นี่ครับ ลอยอยู่ด้านข้างครับใสสวยเลยครับ เก๋าลื่น2ตัวกับด้านหน้าขานี่นะครับ เป็นจวดแดงตะมะ แล้วก็เก๋าส้มนะครับ อันนี้ก็เก๋าลื่นอีกตัวครับแต่ไซส์ประมาณสักฝ่ามือ นี่ครับ กองเมื่อกี้ครับเดี๋ยวจะขึ้นไปใหม่นะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งกล้องเลยครับเพราะไม่มีจังหวะเลยครับ ตอนนี้เจองานหนักอีกแล้วครับ ไม่รู้อะไรแล้วนะครับ กดหนักมากครับ โอ้โหไปอีกแล้วครับ เจอของใหญ่อีกแล้วครับ มันคือตัวอะไรครับ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วมันคือตัวอะไรเอ่ย มันคืออะไรมันคืออะไร มันคือเปียครับ เรียบร้อยครับ ไอเปียใหญ่ครับ เปียใหญ่ครับ หลังจากที่ตามเก็บตัวเล็กๆมาเรื่อยๆนะครับเจอเปียใหญ่เขาแล้วโอ้โหกด ผมตกใจหมดว่าปลาอะไรนะครับ โอ้โห เจอเปียใหญ่ครับ โอ้ กับกุ้งเต้นนะครับ กุ้งเต้นนี่เป็นกุ้งเต้น10 กรัมสีส้มนะครับ10 กรัมสีส้มเบ็ดเบอร์12คู่นะครับเบ็ดคู่นะครับ โอเค ลองขึ้นมาใหม่ครับลองดูใหม่ครับ Microjig Microjig ย้อนแสงหน่อยนะครับ โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับ Microjig นะครับ โดนอีกแล้วนะครับ โดนอะไรเขาแล้วครับ โดนอะไรเขาแล้วนะครับ ไอเปียอีกแล้วนะครับไอเปียครับไอเปีย ไอเปีย ตัวที่สามไอเปีย เรียบร้อยครับกับกุ้งเต้นครับ เปียครับ โอเคครับเรียบร้อย ลงต่อลงต่อ เหลืออยู่ฝูงครับ โดนอะไรเข้าอีกโดนอะไรเข้าอีกแล้วครับโดนอะไรเข้าอีกแล้ว Microjig ครับ Microjig โดนอะไรเข้าอีกแล้ว มันคืออะไรอีกแล้วไปยาวๆเฮ้ยหยุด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 ได้แล้วได้แล้ว สัตว์ยาวเลยครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ จะอยู่ไหมนะครับตัวนี้นะครับ แรงดีมากครับ ไปยาวๆเลยครับช่อนหรือเปล่าวะเผินแล้ว เหินแล้วเหินด้วยครับไปไกลๆแล้วก็เหินแล้วครับตัวนี้ครับ อะไรวะตัวอะไรวะ มันคือตัวอะไรวะ มันคืออะไรมันคืออะไร ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว มันคืออะไร มันคืออะไรมันคืออะไร โอ้โหเปียใหญ่ครับท่านผู้ชมครับ โอ้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ครับโอ้ ปฏิโท วู้ สุดยอดครับ โอ้โหกดหนักมากครับผมนึกว่าปลาอะไรครับนึกว่าเจอเก๋าหรือไม่ก็ช่อนเล่ใหญ่ๆครับวิ่งตืดแล้วก็นืด โอ้โห ไซนี้ครับ บะเจ้าเลยครับ โอ้ยโคตรเปียครับโคตรเปีย ไซส์อย่างใหญ่เลยครับโอ้ยสุดยอดครับ โคตรเปียเลยครับตัวนี้ครับ โอ้สำเร็จครับกับไมโคร กุ้งเต้นนะครับ10 กรัมนะครับ เบ็ดเบอร์12นะครับ NuJiggingHook ครับ โอ้ สุดยอดครับขอเก็บภาพนิ่งหน่อยแล้วกันครับตัวนี้ครับ โดนอะไรเขาอีกแล้ว โดนอะไรอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มันโดนอะไรวะ เดี๋ยวมาดูกันครับ โอ้ยตื้อมากครับตัวนี้ โอ้ ย่อเข้าหิน ย่าเข้าหินไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ เสียดายมากครับ โอ้โหเข้าหินไปแล้วครับ โอ้ ออกจากหินมาแล้วครับออกมาแล้วครับ มันออกมาแล้วครับมันรู้ปลาอะไร โอ้โหมันพาเข้าหินผมว่าน่าเก๋าแน่เลยครับ มันวิ่งสาดยาวเลยครับตัวนี้ครับ สาย PE 0.8 นะครับตัวนี้นะครับ โอ้โหเก๋าจริงด้วยครับอุ้ย ลายตอกครับ ตอกใหญ่ครับโอ้ วู้ ลายตอกใหญ่ครับโอ้ สุดยอด วู้ สุดยอดครับสุดยอดครับ ลายตอกใหญ่แล้ว ยังกับตกปลาเกาะเลยครับ โอ้โห ว่าปลาอะไรครับ ลายตอกไซส์ข้างเกาะเลยครับ สุดยอดครับตัวนี้ครับ ปลาแปลกๆเยอะมากครับเจอลายตอกเลยครับผม โอ้โชคดีมากครับมันเข้าหินแล้วเอาออกมาได้นะครับ โอ้ โชคดีมากครับโชคดีของผมเลยครับ กุ้งเต้นครับเหมือนเดิมครับ กุ้งเต้น10 กรัมครับโอ้โหได้ลายตอกเฉยเลยครับ งงเลยครับ เหมือนออกข้างเกาะเลยครับแบบนี้ โอเคเดี๋ยวเก็บภาพนิ่ง ก็ผลประกอบการ คร่าวๆนะครับกับหมายที่ผมออกมาจิกนะครับน้ำก็อยู่ประมาณสัก10 เมตรนะครับ ก็นี่ครับตรงกลางขาผมนะครับ ดูเก๋ามันครับเก๋ามันตัวนี้โอ้โหอย่างใหญ่เลยครับ เก๋ามันครับ ลายต่อครับแล้วก็เปียใหญ่ครับ อันนี้คือ ส่วนที่อยู่ หน้าขานะครับ ส่วนด้านหลังผมนะครับมีสากใหญ่อยู่ในรังนะครับผมขดไว้นะครับแล้วก็ปลาเล็กปลาน้อยที่เคาะ Microjig นะครับ อยู่ด้านหลังนี่นะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ขออนุญาตพายกลับฝั่งก่อนแล้วครับพอแล้วครับผม ตอนนี้ก็ไม่มีที่แช่แล้วครับเพราะด้านขานี้ก็ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแช่หลังไม่พอแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวพายกลับฝั่งไปแล้วเดี๋ยว ขึ้นไปที่บ้านผมแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีว่าได้ปลาอะไรมั่งนะครับ โอเคครับ
นะครับสำหรับทริปนี้นะครับโอ้ บอกได้คำเดียวเลยว่าสุดๆครับวันนี้ครับพายเรือเหนื่อยมากครับเนื่องจากชายฝั่งที่ผมไปลงวันนี้นะครับตอนแรกตั้งใจจะไปหาประมง แต่บริเวณชายฝั่งเดิงยก น้ำขุ่นเป็นเหมือนสีแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับ ผมก็เลยเปลี่ยนแผนในการออกตกปลาใหม่ผมก็เลยพายออกไป จุดที่ไกลกว่าเดิมครับจากปกติที่ผมตีอยู่แค่โขดหินมั่งน้ำเมตร2 เมตร ผมเปลี่ยนแนวไปเล่นน้ำ8 ถึง 10 เมตรครับ ผลงาน Microjig ล้วนๆครับ และ Microjig นี่ก็เป็นเบ็ด NuJiggingHook ครับกับผลงานรวมครับมาดูกันครับวันนี้ครับ และนี่ครับคือผลงานปลารวมของทริปนี้นะครับ โทฟี่เลยครับตัวนี้ครับ สากใหญ่ครับ แล้วทริปนี้ก็ลากันไปที่ผลงานปลารวมด้านหน้าผมนี่นะครับ แล้วก็ฝากกดซับไปด้วยนะครับ กับช่อง Pitsanu คนติดเบ็ดครับผม สวัสดีครับ